สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะชวนมาทำเค้กโรลวานิลานะคะ สูตรนี้ทำง่ายมากๆเลยนะคะ ใครๆก็ทำได้นะคะ เนื้อเค้กด้านในนะคะ ก็จะมีความเนียนนะคะ แล้วก็นุ่มนะคะ วัตถุดิบที่ใช้ในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นไข่ไก่เบอร์สาม สี่ฟองนะคะ น้ำตาลทราย เจ็ดสิบห้า กรัม Sp ยี่สิบ กรัมนะคะ จากนั้นตีด้วยสปีดต่ำ แล้วค่อยปรับระดับขึ้นเรื่อยๆนะคะ ขั้นตอนนี้นะคะ ก็ตีไปเรื่อยๆเลยนะคะ จนกว่าเขาจะมีความเนียนนะคะ แล้วก็ฟูนะคะ ก็ตีไปเรื่อยๆเลยนะคะ จนกว่าเขาจะขึ้นฟูนะคะ สำหรับเค้กโรลนะคะ ก็เป็นอะไรที่ทำไม่ยากเลยนะคะ เนื้อเค้กโรลนะคะ ก็จะใช้เป็นเนื้อสปันนะคะ เนื้อสปันนะคะ จะเป็นเนื้อที่เนียนละเอียดนะคะ แล้วก็มีความนุ่มนะคะ แต่ไม่ถึงขนาดนุ่มมากเหมือนเนื้อชิฟฟ่อนนะคะ ก็ตีไปเรื่อยๆเลยนะคะ ค่ะ เห็นไหมคะว่าเขาจะมีความเนียนนะคะ แล้วก็ฟูแล้วนะคะ ขั้นตอนการตีนะคะ ก็ไม่ได้ตีนานเลยนะคะ ใช้เวลาตีแค่สามนาทีเองนะคะ ขึ้นอยู่กับหัวตีหรือว่าเครื่องตีนะคะ ต่อจากนั้นนะคะ เราก็จะไปร่อนแป้งนะคะ เติมแป้งเค้กลงไป เจ็ดสิบ กรัมนะคะ ผงฟู หนึ่ง ช้อนชา เกลือ หนึ่งส่วนสี่ ช้อนชานะคะ จากนั้นก็ร่อนรวมกันเลยนะคะ บางครั้งนะคะ ก็จะเจอมอดหรือว่าแมลงนะคะ อยู่กับแป้งนะคะ เพราะฉะนั้นทุกครั้งนะคะ ก็ต้องใช้วิธีการร่อนด้วยนะคะ เพื่อที่จะให้แป้งนะคะ มีความเบานะคะ แล้วก็ละเอียดนะคะ ไว้รอบหน้านะคะ จะมาทำขนมโดยวิธีการใช้เครื่องตีแป้งแทนนะคะ ถ้าหากว่าทำทานเองนะคะ ก็สนุกกับการใช้เครื่องตีมากกว่านะคะ เพราะว่ามันได้ทำได้ตีเองแล้วมันรู้สึกสนุกแล้วก็ชอบนะคะ ต่อจากนั้นนะคะ เติมนมลงไป สามสิบ กรัม เนย ห้าสิบ กรัม เนยนะคะ ก็จะใช้เป็นเนยแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็แล้วแต่เลยนะคะ ว่าใครจะใช้เนยแบบไหนนะคะ กลิ่นวานิลา จะใช้เป็นกลิ่นวานิลาบัตเตอร์นะคะ ใครจะใช้เป็นกลิ่นวานิลาแบบธรรมดาก็ได้นะคะ ค่ะ ก็คนให้เขาเข้ากันก่อนนะคะ แล้วค่อยตีด้วยสปีดต่ำนะคะ ขั้นตอนนี้นะคะ ก็จะตีด้วยสปีดต่ำนะคะ เพราะว่าอันนี้เป็นขั้นตอนสุดท้ายของการตีแล้วนะคะ ใช้เวลาตีประมาณหนึ่งนาทีนะคะ ไม่เกินนะคะ ทุกครั้งนะคะที่เราทำขนมนะคะ เราต้องคอยปาดด้านข้างด้วยนะคะ เพราะว่าจะได้ไม่มีส่วนผสมหลงเหลืออยู่นะคะ บางครั้งมันก็จะติดติดขอบนะคะ เพราะฉะนั้นต้องคอยปาดทุกครั้งนะคะ ต่อจากนั้นนะคะ เราก็มาตีกันต่อเลยนะคะ ขั้นตอนสุดท้ายนี้นะคะ จะใช้การตีสปีดต่ำหมดเลยนะคะ จะไม่ปรับระดับเพิ่มนะคะ ก็ตีไปเรื่อยๆเลยนะคะ จนกว่าจะครบหนึ่งนาทีนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เนื้อเขาก็จะมีความเนียนนะคะ แล้วก็มีความเป็นริบบิ้นนะคะ ค่ะ ต่อจากนั้นนะคะ ก็เทลงใส่ถาดภาชนะเลยนะคะ ถาดที่ใช้นะคะ ก็จะเป็น สิบคูณสิบคูณสอง นะคะ สูตรนี้นะคะ ก็จะใช้ถาด สิบคูณสิบคูณสอง นะคะ มันจะม้วนได้พอดีเลยนะคะ แต่ว่าถ้าหากว่าใครมีถาดขนาดมากกว่านี้นะคะ ประมาณ สองถึงสาม เซนนะคะ ก็สามารถใช้ได้นะคะ แต่ก็อาจจะเพิ่มปริมาณของไข่ขึ้นไปนะคะ หรือว่าแป้งนะคะ อาจจะเพิ่มขึ้นไปอีกประมาณ ห้า กรัม สิบ กรัมนะคะ แต่อย่าเพิ่มให้มันเยอะมากเกินไปนะคะ เพราะว่าการที่เราใช้แป้งหรือว่าส่วนผสมเยอะเกินไปนะคะ มันจะทำให้เค้กหน้าแตกได้นะคะทุกคน อันนี้นะคะ เรื่องจริงเลยนะคะ เพราะว่าการทำขนมแต่ละครั้งนะคะ เวลาที่เราใช้แป้งเยอะเกินไปนะคะ หรือว่าส่วนผสมที่มันไม่ลงตัวนะคะ หรือว่ามันไม่สมส่วนนะคะ มันก็จะทำให้เค้กนะคะ มีความ เอ่อ แตกนะคะ หรือว่าแข็งกระด้าง หรือว่าฝืดคอนะคะ ลองปรับกันดูนะคะ ต่อจากนั้นนะคะ เราจะนำไปเข้าตู้อบนะคะ อุณหภูมิ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีนะคะ ขึ้นอยู่กับเตาของแต่ละบ้านด้วยนะคะ แล้วเราก็จะมาตีวิปครีมกันนะคะ ระหว่างที่รอขนมอบเสร็จนะคะ วิปครีมนะคะ ใช้หนึ่งถ้วยตวงนะคะ สูตรนี้จะเป็นสูตรสำเร็จเลยนะคะ ไม่ต้องผสม เอ่อ อย่างอื่นลงไปนะคะ หรือว่าถ้าจะผสมนะคะ ก็ผสมเป็นนมผงนะคะ เกลือนะคะ แล้วก็ผสมน้ำตาลไอซิ่งก็ได้นะคะ ค่ะ <laughs> แบตหมดนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเราไปเปลี่ยนหัวตีกันเลยนะคะ ค่ะ ถ้าหากว่าใครจะผสมนะคะ ก็สามารถผสมได้เลยนะคะ สูตรนี้ก็อร่อยแล้วนะคะ ก็ตีไปเรื่อยๆเลยนะคะ จนกว่าเขาจะตั้งยอดดีนะคะ อย่าตีนานนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะแยกชั้นนะคะ ค่ะ หลังจากที่เราตีเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะไปตักใส่ถุงบีบนะคะ อันนี้นะคะ แอบใส่วิปครีมที่เหลืออยู่นะคะ นิดนึงนะคะ มันจะมีส่วนผสมของเก่าอยู่นะคะ สีก็เลยอาจจะ เอ่อ ออกขาวไปเหลืองนิดๆนะคะ ค่ะหลังจากที่อบเสร็จแล้วนะคะ ก็นำขนมออกจากเตานะคะ เห็นไหมคะว่าหน้าเขาจะไม่แตกนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะมาลอกหนังข้างหน้าออกนะคะ ถ้าหากว่าใครไม่อยากจะลอกหนังออกก็ได้นะคะ แต่ว่าอันนี้นะคะก็จะออกไปในทาง เอ่อ ไหม้นิดๆนะคะ ด้านบน เพราะว่าใช้เวลาอบเกือบ ยี่สิบ นาทีนะคะ จริงๆแล้วอบแค่ สิบห้า นาทีก็พอแล้วนะคะ เอ่อ ให้เผื่อเวลา เพราะว่าเตาอบของแต่ละบ้านนี่คือมันไม่เท่ากันนะคะ อุณหภูมิก็ขึ้นอยู่กับเตาจริงๆเลยนะคะ ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาบีบครีมนะคะ ส่วนด้านข้างนะคะ ก็ให้ตัดออกเฉียงๆหน่อยนะคะ ประมาณ หนึ่งถึงสอง เซนนะคะ เวลาม้วนมันจะได้พอดีกันนะคะ ค่ะ ก็ไปบีบครีมเลยนะคะ อันนี้จะเป็นครีมตัวเก่านะคะ ผสมกับตัวใหม่นะคะ มันก็เลยจะมีความแข็งนะคะ เพราะว่าเอาไปแช่ตู้เย็นมานะคะ เนื้อของเก่านะคะ ก็มีส่วนผสมของเนยอยู่นิดๆนะคะ ค่ะ ในส่วนของ เอ่อ เนื้อสปันเค้กนะคะ เราจะไม่ปล่อยให้เย็นนะคะ เพราะว่าถ้าปล่อยให้เย็นนะคะ มันจะม้วนไม่ได้นะคะ เพราะว่าม้วนแล้วเดี๋ยวมันจะแตกนะคะ เพราะฉะนั้นหลังจากที่อบเสร็จแล้วนะคะ นำมาลอกหนังเสร็จแล้ว ก็บีบครีมแล้วก็ม้วนได้เลยนะคะ ทุกคน ห้ามม้วนตอนที่เขาเย็นแล้วนะคะ เพราะว่าถ้าม้วนตอนที่เย็นแล้วนะคะ หลังแตกค่ะ แตกเลยนะคะ เคยลองมาแล้วนะคะ อันนี้นะคะ ให้ใช้วิธีใช้วิปครีมนะคะ แช่ตู้เย็น แล้วก็นำออกมาบีบนะคะ ตอนที่เนื้อสปันเค้กยังร้อนๆอยู่นะคะ เสร็จแล้วก็ม้วนเลยนะคะ ขั้นตอนนี้ก็อาจจะค่อยๆม้วนนะคะ ไม่ยากนะคะ ก็ม้วนแบบนี้เลยนะคะ ค่อยๆพับลงมานะคะ แล้วก็ใช้มือดันนะคะ ถ้า อ่า อันนี้มันไกลไปนิดนึงนะคะ เดี๋ยวขยับเข้ามาใกล้ๆนะคะ จะได้ม้วนง่ายๆนะคะ ถ้าหากว่ามันไกลตัวเรานะคะ ก็จะม้วนยากนะคะ คือต้องขยับ ขยับเนื้อเค้กเข้ามาใกล้ๆตัวเรานะคะ แล้วก็ค่อยๆพับนะคะ ม้วนลงไปนะคะ ใช้กระดาษไขนะคะ ค่อยๆดึงนะคะ ประกบแล้วก็ม้วนลงมาแบบนี้เลยนะคะ เพราะว่าอันนี้นะคะ ขนาดของเขานะคะ จะอยู่ที่ สิบ เซนใช่ไหมคะ มันก็จะพอดีเลยนะคะ กับไส้ แต่ถ้าหากว่าใครนะคะ อยากให้ม้วนแล้วเนื้อเค้กนะคะ เหลือเข้าไปข้างในนิดนึงนะคะ ก็บีบไส้ไม่ต้องเยอะมากนะคะ อันนี้บีบประมาณขนาด หนึ่ง เซนนะคะ ความสูงของวิปปิ้งครีมนะคะ ก็อย่าให้เกินนี้นะคะ ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ขั้นตอนนี้ไม่ต้องยกเด็ดขาดเลยนะคะ เพราะว่าถ้ายกแล้วเดี๋ยวจะแตกนะคะ แตกคามือเลยนะคะ อ่า ค่อยๆดันลงมาแล้ว แล้วเราก็เอามาวางไว้ที่เขียงนะคะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราเอาไปแช่ตู้เย็นนะคะ แช่ประมาณ สี่ถึงห้า ชั่วโมง หรือว่า หก ชั่วโมงก็ได้นะคะ แต่ว่าอันนี้เดี๋ยวจะเอาไปแช่ไว้สักประมาณ หนึ่งคืนนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเนื้อเค้กนะคะ ที่แช่ออกมาแล้วนะคะ จะเป็นยังไง อันนี้หลังจากแช่เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวแกะให้ดูนะคะ เดี๋ยวให้ดูข้างในนะคะว่ามีความ เอ่อ มีรอยแตกของเค้กหรือเปล่านะคะ นี่เลยนะคะทุกคน ภูมิใจมากเลย คือม้วนแล้วไม่แตกนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาหั่นข้างๆออกนะคะ หนึ่งถึงสอง เซนนะคะ ทุกครั้งนะคะที่ตัดเค้กนะคะ เราก็จะต้องใช้กระดาษทิชชู่นะคะ เช็ดทุกครั้งด้วยนะคะ เพราะว่าถ้าหากว่าไม่เช็ดมีดที่เราตัดเค้กนะคะ เขาก็จะเป็นขุยนะคะ ก็ค่อยๆหั่นเป็นชิ้นเลยนะคะ จะ ให้เป็นชิ้นขนาดใหญ่หรือว่าเล็กนะคะ ก็ขึ้นอยู่กับแต่ละคนเลยนะคะ อันนี้นะคะทำไปฝากเขานะคะ ก็จะหั่นให้เป็นชิ้นใหญ่นิดนึงนะคะ ถ้าอยากให้เนื้อเค้กนะคะ ไม่มีรูนะคะ เนียนละเอียดทั้งเค้กเลยนะคะ ทำขายก็ใช้ไม้ไม้จิ้มฟันหรือว่าไม้ที่เป็นไม้เสียบไอติมเนี่ยแหละค่ะ เอามาไล่ตัดฟองอากาศหน่อยนะคะ เพราะว่าบางครั้งนะคะ มันก็จะมีฟองอากาศอยู่ด้านในนะคะ เพราะว่าอันเนี้ยตอนที่ทำนะคะ ไม่ได้ใช้ไม้นะคะ มาตัดฟองอากาศอีกรอบนึงนะคะ ค่ะ ก็จะมีรูให้เห็นนิดๆนะคะ เสร็จแล้วนะคะทุกคน เป็นยังไงบ้างคะคลิปนี้ ทำง่ายไหมคะ ค่ะ ก็อย่างที่บอกนะคะ ถ้าหากว่าขั้นตอนไหนนะคะ ที่ไม่เข้าใจนะคะ ก็เข้ามาพิมพ์สอบถามรายละเอียดกันได้เลยนะคะ ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เดี๋ยวเราจะนำไปจัดใส่จานนะคะ เอามาให้ดูใกล้ๆนะคะ ว่าเนื้อที่ได้นะคะ ออกมาเนียนสวย แล้วก็มีความนุ่มขนาดไหนนะคะ สูตรนี้นะคะ ไม่หวานมากนะคะ พอทานกับวิปปิ้งครีมแล้วนะคะ อร่อยลงตัวมากๆเลยนะคะ ค่ะ ยังไงก็ขอบคุณนะคะ ที่เข้ามาดูคลิปจนจบนะคะ แล้วก็ฝากติดตามนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ